สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้วันอาทิตย์แล้วก็หยุดงานแต่เขามีให้ไม้ให้สังกะสีนะ ผมมาทุบไปเที่ยวหนึ่งแล้ว เมื่อเช้าต้องขึ้นเองไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับ เนี่ยอยู่แถวสระน้ำใสนะ วิวสวยนะ สระน้ำใส เนี่ยวิวสวยนะบ้านเขาเพิ่งเสร็จเพิ่งเคลียร์งานนะ โอ้ รถนี่เราก็ไม่ได้เอาไม้มาเนาะ มันไม่ยืไม่ยานไอ้นี่นี่นักท่ายนี่
เชือกเรามีไหมนี่ไงเชือก เดี๋ยวผูกพยุงไว้
ฮะ เออ พยายามเอาโก๊กมันเข้าไป เราต้องสองเที่ยวแล้วเที่ยวเดียวไม่หมดหรอก ไม้นุ่นด้วย
หมดอยู่
ฮะ นู่นนี่ไงข้างนอกนู่น มีไม้อัดเลย พยายามเอาอันยาวขึ้นก่อน เออเอายาวๆใหญ่ๆขึ้นก่อน พยายามมากกมันเข้าไป ก็เอาแมคโครเล็กมาเคลียร์งานอยู่ฮะวันนี้ก็จบละ วันนี้วันอาทิตย์ก็ผมก็หยุดไม่ได้เข้าหน้างานนะว่าจะพักผ่อนนะ พอดีเขาโทรให้มาเอาสังกะสีเอามาสังกะสีก็ได้เป็น100 แผ่นนะฮะ ที่เหลือ ไม้พวกนี้จะเอาไปจะทำคอกวัว พอดีเลยผมคิดอยู่ ว่าจะมาหาซื้อสังกะสีเก่าเขา พอดีได้อันนี้เขาให้ก็ รีบมาเอาเลย <laughs> ตั้งแต่เช้าอะ แล้วต้องมาอีกเที่ยวหนึ่งแหละ
นั่นไปให้ทำไม่ทันเลย
ฮะ
ทำไม่ทันก็ให้ยายนวลยึดไป
ทำไมเขาจะปิด
หนูยึดออกไปไว้ข้างนอกข้างนอกเขาก็จะเคลียร์
เขาจะเคลียร์ นี่แหละครับ
เรียงดีๆเนี่ยบอกเอาเชือกลงข้างล่างได้รับ
ไม่น่าหมดอีกต้องสองเที่ยวนะฮะ อีกเที่ยวหนึ่ง นี่ไม้ยูคาตัวนี้ก็ 50 กว่า 40-50 บาทนะ ตัวหนึ่งนะ ก็เอาไปแล้วเยอะ เอาไปเยอะมาก จะเป็นแคมป์คนงานนะฮะ ยังไม่ใหม่อยู่เลย ไม้ยังไม่ใหม่อยู่นะ ดีผมจะไปทำคอกงัวพอดี <laughs> ตักละ เฮ้ย ไป ขออภัยครับ ไม่หมดดอก ต้องมาเที่ยวหนึ่ง คนเดียวก็เกะกะ ช่วยกันขน ฝนจะมาแล้วฮะ มืดครึ้มเลยนะ มืดครึ้มเลย นี่ก็เคลียร์จะส่งงานแล้วนะฮะ ก่อสร้างก็เสร็จแล้ว วิวแถวนี้สวย แต่ที่แถวนี้แพงครับ ไร่หนึ่งน่าจะ 5 ล้านกว่านะ แถวนี้ ถ้าที่โฉนดนะครับ มันมีที่ ปท. กับที่โฉนด แล้วก็อะไรนะ สปก. เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ